เอ้ยหนูสวยจังเลยลูก นี่พวกหนูออกมากินหญ้าค่ะ พวกหนูออกมากินหญ้า คันแม่ว่าสิถ่ายรูปมันก็แล่นมาหาแม่เบิ่งพี่น้อง มันสิได้ถ่ายเป็นจักเทียตี พาออกมาหาเล่นข้างนอกพาอีหนูออกมาหาเล่นข้างนอก นี่ อัปเดตพวกหนูสามคน พวกหนูสามตัว ออกมาข้างนอกวันแรก กินหญ้าสดนิดน้อย ไม่ให้กินเยอะค่ะ เห็นแม่ไม่ได้เลย วิ่งเข้าหาแต่แม่ หนูเห็นแม่ไม่ได้ค่ะ หนูจะมาหาแต่แม่เลย เฮ้ย เสียงอะไรลูก เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ ไปหายายหมายไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหายายหมายไป หายายหมายนะลูกนะ นู่นตัวหนึ่งไปแล้ว ไปหายายหมายไป ยายหมายตัดหญ้าไปหายายหมายไป มาแล้ว มาแล้ว นี่ก็กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย หนูกินใหญ่เลย กินจับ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  กินป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ เป็นไรลูก เป็นไรลูก จะมาหาแต่แม่ ดูสิ มาหาแต่แม่ ไม่ไปไกลเลย มาหาแต่แม่ เหนื่อยแล้วลูก ไปกินน้ำแล้วตัวนั้น นู่นอีกตัวหนึ่งปล่อยไว้ตรงนู้น กินน้ำแล้วนะ สีดำ มองไม่ค่อยเห็นสีดำ ไม่ไปไกลเลย มาหาแต่แม่ ว่าไงไหม เช้านี้ก็มานั่งกับแม่ มาอยู่กับแม่ทุกตัวเลยเหรอลูก มาให้ท่านผู้ชมดูด้วยเหรอคะ ฮะ เออ ออกไปกินหญ้าโชว์หน่อยลูก ออกไปกินหญ้าโชว์หน่อย ไหนไปกินหญ้าโชว์หน่อยนะลูกค่ะ กินหญ้าโชว์หน่อย เอากินโชว์หน่อย กินโชว์ท่านผู้ชมก่อน ไม่ต้องมาหาแม่ กินโชว์หน่อยลูก กินโชว์หน่อยลูก อ่ะ กินโชว์ก่อน กินโชว์ท่านผู้ชมก่อน โอ้ย วิ่งเข้ามาหาแม่ เดี๋ยวยายหมายตีนะ ยายหมายตีนะ นู่นอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม อีกตัวหนึ่งกินโชว์ท่านผู้ชมหน่อย ผมไม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูค่ะ หมูกำลังจะตกหนูยังไม่ถึงเดือนค่ะหนูได้3 อาทิตย์ หมูพวกหนูกำลังจะตก พวกหนูเพิ่งออกมากินหญ้าวันแรก <coughs> สนใจสีไหนสอบถามได้นะคะ กินหญ้าโชว์หน่อยลูก กินหญ้าโชว์หน่อยค่ะ กินหญ้าโชว์นิดหน่อย วันนี้หญ้าปลอดสารไม่ได้ฉีดยา ความน่ารักของพวกหนู นอนซะเลย นอนซะเลย ความน่ารักของนางนาง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ